ATK มี4ยี่ห้อนะคะ แต่การตรวจมีแค่ 3 รูปแบบก็คือแบบอมแบบบ้วนและแบบแยงนะคะ ราคาก็แตกต่างกันไปแต่วันนี้เอาราคาทุนมาขายรวมส่ง 25 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เริ่มจากฮิปไบโอเทคก่อนเลยก็แล้วกันฮิปไบโอเทคนะคะ ดูจากรูปเนี่ยมันก็คือเป็นแบบบ้วนน้ำลายนั่นเองนะจ๊ะ ในกล่องเขาก็จะมีถ้วยมีอะไรให้เสร็จสรรพไม่ต้องไปหาอะไรแยกเลยนะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย ตอนนี้จะบอกว่า ATK นี่เป็นหนึ่งในเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านเปิดกล่องมาเจอยาแดงเจอพาราเจอเบตาดีนต้องเจอ ATK มันเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองแล้วก็คนรอบๆข้างนะจ๊ะ 5 กล่อง 320 รวมส่ง 10 กล่องนะคะ 615 บาท อีกหนึ่งยี่ห้อดีกว่า อันนี้เป็น 2 in 1 กับ จีก้า 2 in 1 จีก้าเนี่ยจะบ้วนหรือว่าจะแยงก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่ความถนัดแต่ต้องเลือกนะ ไม่เอาแบบว่าแยงเสร็จแล้วเอามาบ้วนต่อ หรือจะบ้วนต่อโอ้ยไม่ต้องสลับกันแล้วแต่จะบ้วนหรือจะแยงอันนี้คือแล้วแต่เลยนะ 5 ชิ้น 285 10 ชิ้น 545 ตกชิ้นละ 52 บาทนะคะสำหรับจีก้า 2 in 1 นะคะ ค่อนข้างถูกเลยทีเดียวเชียวนะอ่ะมาอีกหนึ่งยี่ห้อกับโบสันนะคะ อันนี้ถ้าโบสันอันนี้ก็เป็นแบบแยงเหมือนกัน 5 ชิ้น 270 10 ชิ้น 515 ตกชิ้นละ 49 บาท อันนี้คือถูกสุดโบสันถูกสุด เดี๋ยวนี้คือเขาก็พัฒนา ATK ออกมาแบบค่อนข้างดีอ่ะคือผลมันก็แบบเที่ยงตรง 99% กันแล้วล่ะ แล้วคือหาซื้อง่าย White Test นะคะ ยี่ห้อ White Test นะ อันเนี้ยเมื่อก่อนหาซื้อยากมากยี่ห้อนี้ เพราะว่าอะไรมันเป็นแบบอม มันค่อนข้างเป็นที่นิยม มันไม่เจ็บตัว มันใช้ได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนชรา วันนี้เอาราคาทุนมานะคะ ซื้อตุนเลย 5 ชิ้น 350 10 ชิ้น 675 บาท รวมค่าส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะอีกหนึ่งสิ่งดีกว่า ก็คือเครื่องตรวจวัดออกซิเจนปลายนิ้วนั่นเองนะคะ ถ้าออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า 95 ไปโรงพยาบาลซะ ทำไมหัวใจเต้นน้อยจังเลย เหมือนจะตาย ขาดเธอเหมือนขาดใจ <laughs> อันนี้ดีกว่าบูบูแบร์ 39 บาท 50 ตังค์หาร 80 แผ่น โอ้ย ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วอย่างที่บอกบูบูแบร์ทิชชู่เปียกน้ำแร่ หน้ากาก KF94 หลากสี สีขาวมันธรรมดาไป สีดำก็เบื่อเบื่ออ่ะชบูฟ้าเขียวเข้มเขียวอ่อนม่วงเข้มบานเย็นเขียวอ่อนมาก 12 บาททุกสียกเว้นสีขาวกับสีดำ10 บาทพอ